อย่างงับมือแม่แล้วกัน มาเราเล่นกัน
เอาเอา
เราออกกำลังกายหน้าหนาวเราต้องออกกำลังกาย ปุ๊บออกกำลังกาย ออกกำลังกายอุ้ยจ้ะอู้
แรงเยอะนะแบรี่เนี่ย
ออกกำลังกาย ชุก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 ออกกำลังกายไว้ลูก
เอาใหม่ลูก
โอ้ว้าวว้าว ออกกำลังกายออกกำลังกาย โอ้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 
ไม่ขาดไปแล้วเหรอ
ลุยไปหมดแล้วผ้านี่ อ่ะโอ้โอ้โอ้ อ่ะเร็ว
หัวโขกเลย กระเด็นเลยอ่ะ
เออ อ่ะเร็ว
เยอะ
อ่ะออกกำลังกายเร็วโอ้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 โห อืมอืมอืม
สวัสดีสวัสดี
อืมอืม
เดี๋ยว
อืม มัดปากเลยนี่มัดปาก มัด มัดปากอย่าเอาเท้าเหยียบ เอ้ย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  ชักกะเยอะชักกะเยอะรัดคอรัดปากรัดคออุ้ยเดี๋ยวกัดนิ้วแม่รัดคอนี่เน่รัดคอรัดปากด้วยนี่เข้าปากเลย
เล่นเคี่ยวมันด้วย
เออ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  เร็วเล่นชักกะเยอะกัน ชักกะเยอะกันเร็ว
ฮะ
ย่าเร็ว เอาเก้าอี้มานั่งสิคะ อืมอยู่ โอ้โอ้ เหนื่อยแล้วแน่ๆเลยเนี่ยฮะ
เนี่ยดมกัดอะไร ไปรถ
เหนื่อย เบาๆสิ
กิน
เอา
นี่
เอา เอา
เอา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 
เอา เอา เอา
เดี๋ยวลูก
เอาเอา เอาเอา
เอาเอา ตอนเช้าก็เล่น ตอนมืดก็เล่น
รัดคอ รัดคอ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  รัดคอรัดคอรัดคอ
จมูก
รัดจมูก โอ้กัดผ้าดูดิ โอ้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  โอ้โอ้โอ้อย่าล่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ อ๋อ อย่าดูดูเลชี่นอนเกือกกับผ้าใหญ่ อันนั้นก็เป็นอะไรนะ อันนั้นเขาเป็นอะไรนะ
เป็นไร
นอนเกือกกับผ้าใหญ่
ดูเบลลี่ปะดูเบลลี่ ดูเบลลี่
แมรี่โหยฉีกผ้าลูก อู้อู้มาพลัง อืออือ
เออ
บ้าพลังบ้าพลัง
พลัง พลังพิเศษ วิ่ง
เอาแบรี่บ้าพลัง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 อู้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  อู้ อู้อู้ แบรี่บ้าพลังอู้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 แบรี่บ้าอู้ แบรี่บ้าพลังแบรี่แบรี่อู้ อู้อู้
บ้าพลัง
แบรี่บ้าพลังงำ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  งำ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 แบรี่บ้าพลังเหยียบเหยียบเหยียบ ถึงถึง ถึง
มอง
ถึง ชี้เป็นอะไร ชี้กับเป็นอะไรเขา เฮ้ยกัดผ้าทำไม กัดเสื้อตัวเองทำไมโมโหอะไรล่ะกัดเสื้อตัวเอง
ไม่ใช่มันไอ้นั่นไง
เข้าปากอ๋อเสื้อเข้าปากไอ้ไอ้เดี๋ยวเสื้อขาดไอ้ไอ้เดี๋ยวเสื้อขาดไอ้ไอ้อย่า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 กัดเสื้ออย่ากัดเสื้ออันนี้กัดนี่อันนี้อันนี้เออ เออ
ติดเลยติดเสื้อ
เออกินนี่กัดเสื้อแทบขาดเลย โอ้ยจะหนาวนะคืนนี้อู้อู้อู้ สาวบ้าพลังเอ้าเอ้าสาวบ้าพลังอู้อู้อู้ฉีกอู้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 
ชี้ ไอ้ชี้ ไอ้กับน้องไหม
อู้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 
ชักเยอร์
อู้ อู้
แต่รีบชักเยอร์
จอบยายอยู่ไหนอยากจะรู้จอบยายอะ
หลังบ้านนั่นแหละ
ฮะทางบ้านไหน
หลังบ้านเราอะ
เฮ้ยจอบที่มันนั่นกระทุ้งแมวไอ้กระทุ้งหมา
ก็อยู่ตรงนั้นอย่าตกร่องอยู่ตรงนั้นไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เอ้าเฮ้ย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 
ไม่เอาหนู
เฮ้ย
ไปไม่นอนนะ
เฮ้ยจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยกินหมดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่รักแค่ยังขาแก้มด้วยเนี่ย
อุ้ย
ลิชชี่ของงอนดูแม่ดูขอแม่ไทยเขาดิ
เอ้ยกับลูกไหม
อุ้ย อุ้ยกัดผ้าใหญ่เลยดูโอ้โหอะไรอะ โอ้ดูผ้าไม่เหลือชิ้นดีเลย ดู ดูผ้า โอ้โหดูสภาพผ้า ดมอะไรดมเต้าเหรอ ดมเต้าเหรอ
ไม่ทำกอดมันดิ
มันยังไม่เลิกมันยังไม่เลิกอุ้ย มันยังไม่เลิก อืม อย่าอย่ากัด อย่ากัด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 โอ้โหดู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 
มาพลัง
เออบ้าพลังอ่ะ เฮ้ย กัดทำไม
เนี่ย
อ่ะฮะ อึบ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 
เจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหม
อ่า อ่าอ่า อ้าวเร็ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห